สาธุ เปิ้นออกบ้านเปิ้นห้อยพระเนาะ อาราธนานิมนต์พระ สาธุ ลุงก็ขออาราธนาหลวงป้อน้ำแข็งครับ นี่ครับ โอ้ โอ้โห นี่ อันนี้แหมพวง ห้อยคอครับ เอฟซี แล้วอันนี้เหรอครับ สูตรใผสูตรมันครับ วิธีใผวิธีมัน นี่ เอฟซี นี่มันครบวงจรครับ เฮาก็จะได้เย็นสบายครับ เอฟซี ครับ นี่ โอ้ ดีโด ลุงจะไปแล้วนะ เนี่ย นี่คือสูตรของลุง อาราธนานิมนต์ ก่อนออกบ้านออกจองจะได้เย็นๆ ครับ มันก็ดีอย่าง เวลาเฮาเตียวไป เฮาใค่อยากกิ๋นน้ำครับ ดีครับ กิ๋นได้ครับ